ลูกชายผมทั้งสองคนผ่านขั้นตอนการเกณฑ์ทหารเรียบร้อยตามเอกสารครับ คนอะไรยังไม่ทันได้เริ่มชีวิตการเมืองเลยก็โกหกคำโตเสียแล้ว พูดถึงพรรค เอ่อเพื่อไทยแล้วก็นิดหนึ่งเพราะว่าในโซเชียล แล้วก็นอกโซเชียลนะครับอย่างดร.นิวนะครับ ก็พูดถึงเรื่องที่คุณ เศรษฐาทวีสินนะครับ ได้ ชี้แจงที่ทางด้านโลกโซเชียลมีการ วิพากษ์วิจารณ์กันมากนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของลูกชายของตัวเอง เอ่อเกณฑ์ทหารไปแล้วหรืออะไรยังไงนะครับซึ่งทางด้านของ คุณเศรษฐาก็ได้ มีการอธิบายนะครับโพสต์อธิบายในเรื่องนี้นะครับ เป็นประเด็นดราม่าที่คุณเศรษฐาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และว่าที่แคนดิเดตนายกนะครับได้โพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวชี้แจงเรื่องที่มีคนโจมตีว่าลูกชายสองคนคือนายวรัตน์ทวีสินและนายณภัทรทวีสิน ยังไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารนะครับ เศรษฐาเนี่ยโพสต์ทวิตเตอร์ชี้แจงว่าลูกชายผมทั้งสองคนผ่านขั้นตอนการเกณฑ์ทหารเรียบร้อยตามเอกสารครับนี่ฮะท่านผู้ชมฮะโชว์นะฮะ
อืม
และยังได้แนบเอกสารทางราชการของบุตรชายทั้งสองคนเผยแพร่สู่สาธารณะด้วยฮะ นี่ บอกเลยนะฮะอยากวิพากษ์วิจารณ์กันดีนักนะปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ดร.ศุภณัฐอภิญญานะฮะหรือว่าดร.นิว ก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับ คนอะไรยังไม่ทันได้เริ่มชีวิตการเมืองเลยก็โกหกคำโตเสียแล้วสดเก้าคือหนังสือลงบัญชีทหารกองเกินต้องสดสี่สิบสามถึงจะเป็นใบรับรองผลการตรวจเลือกทหารน่าสงสัยว่าจงใจเอื้อประโยชน์ให้กับลูกที่หนีเกณฑ์ทหารอยู่ต่างประเทศหรือเปล่าคนหนึ่งจะพาพ่อกลับบ้านอีกคนจะพาลูกกลับบ้านพรรคนี้เพื่อใครนะฮะ ขณะที่ชาวโซเชียลนะครับก็ได้ วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะครับอย่างมีอีก เพจหนึ่งนะครับ อีกเพจหนึ่งประชาชนไซเบอร์ วี สอง
อืม
เดี๋ยวครับท่านนะฮะผมมีความสงสัยเรื่องของลูกชายท่านที่ว่าได้ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วตามเอกสารที่ท่านนำมาลงตามที่ผมเห็นนั้นเป็นใบสดแปดกับใบสดเก้าผมขอขยายความเรื่องใบสดแปดก่อนครับใบสดแปดคือสมุดประจำตัวทหารกองหนุนที่ผ่านการเป็นทหารกองประจำการมาแล้วรวมทั้งผู้ที่สำเร็จการศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามรอดอถามลูกชายท่านเรียนรอดอมาเหรอครับส่วนใบสดเก้าคือหนังสือรับรองการขึ้นบัญชีทหารกองเกินบรรดาชายไทยที่มีสัญชาติไทยเมื่ออายุ นะสิบแปดปีให้ใบแสดงให้ไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกินที่สำนักงานสัสดีจังหวัดหรือสัสดีเขตที่ตนเองมีภูมิลำเนาอยู่ถ้ามีการเข้าทำการคัดเลือกทหารและจับได้ใบดำทางหน่วยนะครับคัดเลือกทหารจะออกใบสดสี่สิบสามให้ครับใบสดสี่สิบสามเป็นใบรับรองการเกณฑ์ทหารคือใบรับรองผลการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการกองประจำการถ้ามีใบนี้ก็จะถือว่าได้ผ่านการคัดเลือกหรือการเกณฑ์ทหารโดยสมบูรณ์แบบแล้วปลถ้าจับได้ใบแดงจะได้รับใบสดสามสิบห้าคือใบเรียกเข้ารับราชการทหารครับท่านครับ นี่ผมพยายามอ่านตามแบบ ประชาชนไซเบอร์ วี สอง เขาพูดเลยนะฮะ
อืม
ที่คุณเศรษฐาโพสต์เนี่ยมันไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ ไม่ไม่รู้ว่าคุณเศรษฐาไม่รู้เรื่องนี้เลยนะถ้าเกิดไม่รู้เรื่องนี้เลยก่อนจะโพสต์ชี้แจงว่าลูกชายผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็ต้องปรึกษาผู้รู้นะฮะ แล้วแล้วมันไม่ต้องผู้รู้อะไรมากมายนะฮะไม่ต้องไปปรึกษานักกฎหมายด้วยนะฮะประชาชนทั่วไปเขาก็ทราบเมื่อครบอายุสิบแปดเนี่ยชื่อของชายไทยชื่อของชายไทยรวมทั้งสาวประเภทสองด้วยนะฮะถ้ายังไม่เฉาะถ้ายังไม่ผ่าตัดก็จะมีชื่อไปอยู่ในสดเก้า
อืม เออ อืม
จะไปอยู่ในสดเก้า สิบแปดอายุสิบแปดจะไปอยู่ในใบสดเก้านะฮะเพื่อบอกว่าเมื่อคุณอายุครบเกณฑ์ทหารคุณจะต้องไปเกณฑ์ทหารไปจับใบดำใบแดง
มีอยู่ ครับ อืม
คุณต้องไปจับใบดำใบแดงนะฮะถ้าคุณจับได้ใบดำคือไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นทหารนะฮะก็จะได้ใบสดเอ่อสี่สิบสาม นะฮะ ถ้าคุณจับได้ ใบแดงคุณจะได้ใบ อะไรอะ ใบสดสามสิบห้า แบบนี้คุณเศรษฐาต้องโชว์ใบสดสี่สิบสามครับ ไม่ใช่โชว์สดเก้า
อืม
โอ้โห ล่าสุด ทวิตเตอร์ นี้คุณเศรษฐาลบไปแล้วฮะ
อ้าว
อยู่โหยิ่งโทษนะยิ่งขายหน้า
ลบไปแล้วเหรอ
ลบไปแล้วด้วยฮะ
อืมอืม
ตายตายตาย โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ
แย่เลยแย่เลยนะฮะ
ไม่น่าเชื่อมันก็เลยยิ่งตอกย้ำว่าเฮ้ยตกลงลูกคุณเนี่ยโทษนะหนีทหารใช่ไหม หนีการเกณฑ์ทหารใช่ไหมอยู่เมืองนอกตอนเนี้ย ตกลงลูกของคุณเศรษฐาเนี่ยสองคนผ่านการเกณฑ์ทหารหรือยังใส่เครื่องหมายคำถามตัวโตๆฮะ ให้เวลาคุณเศรษฐาไปไปไปหาใบสด สี่สิบสามมาก่อน
อืมว่าผ่านผ่านแล้ว
ใช่เพราะคุณบอกว่าลูกคุณผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วเรียบร้อยผ่านขั้นตอนการเกณฑ์ทหารเรียบร้อยตามเอกสารครับ <laughs> โอ้ตายแล้ว แล้วคุณเศรษฐาจะไปเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเหรอฮะ คือคนที่จะไปเป็นที่ปรึกษาคนอื่นเนี่ยโอ้โหมันต้องมันต้องรอบรู้นะ
มันต้องเป๊ะ
อย่างเชิญคุณธีระเนี่ยไปเป็นที่ปรึกษาสมาคมนู้นสมาคมนี้ใช่ไหม
อืม
เออสมาคมสตรีสมาคมอะไร คุณจะต้องมีความรอบรู้ในเรื่องนั้นน่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
คุณจะเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวนะ โอ้โหแล้วคุณแบบ คุณยังแยกไม่ออกเลยอะไรสดแปดอะไรสดเก้าอะไรสดสี่สิบสาม ตายตายตาย
เรียบร้อยเลย
เออ
แต่นี่ลบไปแล้วนะแต่ก็เสียรังวัดแล้ว
ใช่
เสียรังวัดไปแล้ว
ตอนนี้คุณเศรษฐาเนี่ยโทษนะไปที่ไหนก็ตามแต่เขาก็จะถามคุณเรื่องนี้กับถามเรื่องค่าผ่านทางยี่สิบบาท <laughs> ของแสนสิริ จริงๆนะ เออ เมื่อวานนี้ดู รายการของคุณหนุ่มสันติสุขก็ขยี้เรื่องนี้ซะแบบโอ้โห
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store